หญิงชราผิวดำเดินตัวสั่นเข้าไปในสถานี ก่อนจะบอกกับตำรวจที่เข้าเวรอยู่ว่า ตนเองต้องการแจ้งความ เพราะเธอได้รับโทรศัพท์ลึกลับสายหนึ่งทำให้สงสัยว่าอับราฮัมซึ่งเป็นลูกชายอาจจะถูกจี้ ผู้เคราะห์ร้ายรายนี้คือชายที่ถูกลอตเตอรี่เมื่อ 3 ปีก่อน จนได้เงินรางวัลไป 30 ล้านดอลลาร์ โทรศัพท์สายนั้นเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับการทำร้ายอับราฮัม หลังจากถูกรางวัล เขาต้องประสบพบเจอกับอะไรบ้าง และใครที่เป็นคนทำร้ายอับราฮัม สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่สำนักสืบลับ ทุกครั้งที่ผมเห็นข่าวว่ามีคนถูกลอตเตอรี่ ก็อดคิดไม่ได้ว่า ถ้าหากตัวเองเป็นคนถูกบ้าง จะใช้เงินรางวัลก้อนโตนี้ยังไง บางครั้งก็คิดจริงจัง จนรู้สึกเหมือนตัวเองถูกลอตเตอรี่จริงๆ ผมคิดว่าหลายคนก็คงเคยฝันกลางวันแบบนี้ ขณะเดียวกันเราก็มักจะเห็นข่าวข้อพิพาทเรื่องเงินของคนที่เพิ่งถูกลอตเตอรี่ จนทำให้เกิดปัญหาขึ้นในครอบครัว สุดท้ายเมื่อเงินก้อนนั้นหมดลง ก็ต้องกลับไปก้มหน้าก้มตาทำงานเหมือนเดิม ซึ่งเรื่องราวของคนที่สิ้นเนื้อประดาตัวหลังจากถูกลอตเตอรี่ ก็คล้ายคลึงกับตัวเอกของเราที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ เมื่อบุญหล่นทับ อับราฮัม ลี เชคสเปียร์ เกิดที่ฟลอริดา สหรัฐอเมริกา เมื่อเดือนเมษายนปี 1966 เนื่องจากเป็นเด็กสมองไม่ดี หลังจากจบชั้นประถม เขาจึงเลิกเรียนหนังสือต่อ อีกทั้งบรรดาครูในโรงเรียนก็เป็นพวกไม่ค่อยใส่ใจอะไรกับลูกศิษย์ทำให้อับราฮัมไม่สามารถอ่านเขียนได้ จนถือเป็นพวกไม่รู้หนังสือคนหนึ่ง เนื่องจากเริ่มต้นชีวิตนอกรั้วโรงเรียนตั้งแต่อายุยังน้อย จึงทำให้เขาเดินหลงผิดได้ง่าย ด้วยอิทธิพลของเพื่อนทำให้อับราฮัมก่อเหตุลักขโมยและปล้นทรัพย์หลายครั้ง สุดท้ายก็ต้องไปชดใช้ความผิดในคุก โชคดีที่เขาเป็นพวกผิดแล้วจำ อับราฮัมจึงตระหนักได้ว่าหากต้องการมีอนาคต เขาก็ต้องเดินบนเส้นทางที่ถูกต้อง ดังนั้นหลังจากพ้นโทษออกมาจึงเริ่มเอาจริงเอาจังด้วยการทำงานรับจ้างเพื่อหาเลี้ยงตัวเอง หลายปีผ่านไปเขาก็มีครอบครัวและลูก จนกระทั่งเวลาล่วงเลยมาถึงปี 2006 ไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้าย เมื่อลาภก้อนโตตกลงมาทับอับราฮัม โดยในวันที่ 15 พฤศจิกายน เขาและเพื่อนคนหนึ่งชื่อไมเคิลได้ถูกบริษัทนายหน้าว่าจ้างให้ไปทำงานที่ไมอามี่ ระหว่างนั้นพวกเขาแวะพักที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง ไมเคิลจะลงไปซื้อเครื่องดื่มและบุหรี่ จึงหันกลับมาถามอับราฮัมว่าอยากได้อะไรไหม อับราฮัมจึงส่งแบงค์5 ดอลลาร์ให้ พร้อมทั้งบอกว่าช่วยซื้อลอตเตอรี่ให้หน่อย2ใบ ใครจะไปคิดว่าลอตเตอรี่ที่แวะซื้อระหว่างทางครั้งนี้ จะทำให้อับราฮัมถูกรางวัลถึง 30 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 1,083 ล้านบาท ตอนนั้นเขามี2ทางเลือกคือรับเงินรางวัลปีละ1ล้านดอลลาร์ต่อเนื่อง 30 ปี ก็จะได้เงินรางวัลครบทั้ง 30 ล้านดอลลาร์ หรืออีกทางหนึ่งคือรับเงินรางวัลครั้งเดียว แต่ต้องจ่ายภาษีก้อนโต ซึ่งอับราฮัมก็เลือกทางนี้ หลังจากจ่ายภาษีทั้งหมดแล้ว สุดท้ายเขาก็ได้รับเงินทั้งหมด 17 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 614 ล้าน 50,000 บาท ทว่าสำหรับคนที่ไม่เคยมีเงินเก็บมาก่อนอย่างอับราฮัม นี่จึงถือเป็นเงินก้อนโตมาก นอกจากซื้อบ้านและรถแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะนำเงินไปทำอะไร ดังนั้นเขาใช้เงินประมาณ 1 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 36,120,000 บาท ซื้อบ้านในชุมชนไฮโซอยู่ และซื้อรถหรูอีก1คัน จากนั้นก็ไปซื้อนาฬิกาโรเล็กจากโรงรับจำนำแถวบ้าน ซึ่งเขารู้สึกว่านี่เป็นชีวิตที่หรูหราไฮโซที่สุดแล้ว หลังจากข่าวอับราฮัมถูกลอตเตอรี่แพร่ออกไป เพื่อนฝูงคนรู้จักที่ไม่เคยไปมาหาสู่กัน ก็เริ่มผุดขึ้นมารอบตัว และอับราฮัมเองก็เป็นพวกใจดีมีน้ำใจ เมื่อเผชิญกับสถานการณ์เหล่านี้ สิ่งที่เขาคิดก็มีเพียงแค่ อยากให้เพื่อนฝูงทั้งหลายได้อยู่ดีกินดีกันบ้าง ดังนั้นจึงมักจะพาคนรู้จักนั่งเครื่องบินหรือเรือออกไปท่องเที่ยว และลิ้มลองอาหารเลิศรส ระหว่างนี้หากมีคนมาโอดครวญพร่ำพรรณนาว่าต้องการเงินด่วน หรือบอกว่าผ่อนบ้านจนการเงินตึง หายใจหายคอไม่ค่อยสะดวก อับราฮัมก็มักจะใจป้ำเขียนเช็คก้อนโตให้ยืมทันที คนนู้นยืมนิด คนนี้ยืมหน่อย เงิน 17 ล้านดอลลาร์จึงมลายหายไปอย่างรวดเร็ว ต้นปี 2009 หลังผ่านไป 2 ปีกว่า อับราฮัมก็เหลือเงินอยู่ในมือเพียงแค่ 1 ล้านดอลลาร์ ถึงตอนนี้เขาจึงเพิ่งรู้สึกตัว และเริ่มทวงถามจากเพื่อนที่ยืมเงินไป แต่ก็ตามทฤษฎียืมง่ายจ่ายคืนยาก เขาถูกถากถางต่างๆนานาว่าเป็นคนใจแคบ ทั้งๆที่ร่ำรวยมหาศาล แต่ยังมาคิดเล็กคิดน้อยกับคนที่ยืมเงินไป หลังจากเผชิญกับเหตุการณ์แบบนี้มาพักใหญ่ อับราฮัมจึงค่อยตระหนักด้วยความผิดหวังว่า ความร่ำรวยไม่ได้นำมิตรภาพหรือความสุขมาให้ แต่คนพวกนั้นเข้ามาเพื่อกอบโกยผลประโยชน์เข้าตัวเองเท่านั้น ยืมเงินแล้วไม่คืน ยังเป็นแค่ส่วนหนึ่งของปัญหาเท่านั้น เพราะผ่านไปไม่นานคดีความก็มาเคาะประตูถึงหน้าบ้าน เมื่อไมเคิลเพื่อนที่เคยช่วยซื้อลอตเตอรี่ให้เมื่อ2 ปีก่อน ได้ยื่นฟ้องอับราฮัม โดยบอกว่าตนเองถูกขโมยลอตเตอรี่ไปจากกระเป๋าเงิน ดังนั้นคนที่ถูกรางวัลจึงควรจะเป็นไมเคิลต่างหาก สุดท้ายแล้วแม้อับราฮัมจะเป็นคนชนะคดีความ แต่ก็ทำให้เขารู้สึกผิดหวังในตัวผู้คนเป็นอย่างมาก จนเริ่มเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน นอกจากแม่และลูกชายแล้วก็แทบไม่พูดคุยกับใครอีกเลย และในตอนนี้เองที่อับราฮัมรู้สึกว่าตนเองได้พบกับเทพธิดาแห่งความโชคดี เมื่อเขาได้รู้จักกับดอริสมัว ดอริสเป็นสาวผมบลอนด์ที่ดูเซ็กซี่เปี่ยมเสน่ห์ เธอเป็นเจ้าของบริษัทรับจ้างหาพยาบาลผู้ช่วย ถือเป็นนักธุรกิจหญิงที่ประสบความสำเร็จ จากคำบอกเล่าของดอริสคือ หลังจากรู้สิ่งที่อับราฮัมต้องประสบพบเจอมา เธอก็รู้สึกเห็นอกเห็นใจเขาเป็นอย่างมาก และอยากจะช่วยให้อับราฮัมหลุดพ้นจากวงจรแห่งความทุกข์นี้ ที่ผ่านมาอับราฮัมไม่เคยเจอผู้หญิงที่พูดหว่านล้อมเก่งเหมือนดอริสมาก่อน จากนั้นเธอก็กลายเป็นที่ปรึกษาและตัวแทนจัดการทรัพย์สินให้อับราฮัม อีกทั้งยังช่วยเหลือทวงหนี้จากบรรดาเพื่อนฝูงที่เคยกู้ยืมไปทีละคน พร้อมทั้งแนะนำให้อับราฮัมใช้เงินที่เหลืออยู่ไปลงทุนทำธุรกิจ ไม่นานเงินที่เคยถูกยืมไปก็ค่อยๆกลับเข้าสู่บัญชีธนาคารของเขา เงินที่ลงทุนก็ค่อยๆได้รับผลตอบแทน ดังนั้นอับราฮัมจึงยิ่งไว้เนื้อเชื่อใจดอริสมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าเรื่องอะไรก็จะไหว้วานเธอให้ออกหน้าช่วยจัดการ ส่วนตัวเขาเองก็จะใช้เวลาอยู่ในบ้านเป็นส่วนใหญ่ บรรดาญาติมิตรจะได้รับข้อความจากเขาเป็นบางครั้ง โดยบอกว่าตัวเองสบายดี ให้ปฏิบัติกับดอริสเหมือนปฏิบัติกับเขา เหตุการณ์ดำเนินไปเช่นนี้ จนกระทั่งเวลาล่วงเลยมาถึงเดือนพฤศจิกายนปี 2009 ลูกพี่ลูกน้องของอับราฮัมก็รู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล เนื่องจากดอริสที่ปรึกษาของพี่ชายยังคงตามทวงหนี้อยู่ตลอดเวลา ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าอับราฮัมยังคงวนเวียนอยู่รอบตัว แต่เมื่อลองคิดทบทวนดูให้ดี พวกเขาก็ค้นพบว่าตั้งแต่เดือนเมษายนปี 2009 จนถึงตอนนี้ รวมเป็นเวลากว่าครึ่งปีแล้วที่ไม่มีใครได้พบเห็นอับราฮัมเลย ไม่ว่าจะเป็นแม่และลูกชายวัย 8 ขวบของเขา อีกทั้งยังไม่เคยได้คุยโทรศัพท์กันด้วย เพียงแต่ได้รับข้อความบ้างเป็นบางครั้งเท่านั้น ซึ่งสำหรับคนที่รักครอบครัวแบบอับราฮัมแล้ว นี่เป็นสิ่งที่ผิดปกติมาก และข้อความที่ส่งมาจากมือถือของอับราฮัมจะเป็นคำยากๆของคนมีการศึกษา ดูไม่เหมือนคำพูดของอับราฮัมผู้ไม่รู้หนังสือเลยสักนิด ดังนั้นลูกพี่ลูกน้องและญาติบางส่วนจึงเริ่มไปสอบถามกับดอริสว่า ตอนนี้อับราฮัมอยู่ที่ไหน ซึ่งบางทีเธอก็บอกกับคนนี้ว่าไปคาสิโนบ้าง บอกกับคนนั้นว่าไปเที่ยวต่างประเทศบ้าง บางครั้งก็พูดเลยเถิดไปว่าอับราฮัมเล่นกับสาวๆเพลินไปหน่อย ช่วงล่างจึงได้รับบาดเจ็บกำลังพักฟื้นอยู่ เมื่อทุกคนนำเหตุการณ์ทั้งหมดมาประมวลผลดู ก็รู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ปกติ ดังนั้นในเดือนพฤศจิกายนปี 2009 ครอบครัวของอับราฮัมจึงได้แจ้งความ จากนั้นตำรวจก็เริ่มดำเนินการสืบสวนสอบสวนคดีคนหายนี้ทันที และผู้ต้องสงสัยคนแรกของพวกเขาก็คือดอริส ซึ่งเป็นตัวแทนของอับราฮัม หลังจากสืบประวัติของดอริสดูแล้ว ตำรวจก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าผู้หญิงที่อับราฮัมไว้เนื้อเชื่อใจคนนี้ เคยมีประวัติต้มตุ๋นกองพะเนิน ดอริสเกิดที่ฟลอริดาเมื่อปี 1972 เธอเป็นคนร่าเริงสดใส เข้ากับคนง่ายตั้งแต่ไหนแต่ไร สมัยเด็กยังเคยเป็นลูกเสือและหัวหน้าเชียร์ลีดเดอร์ แต่เมื่อเติบโตขึ้น ดอริสก็ค่อยๆตระหนักว่าฐานะครอบครัวที่ยากจนทำให้เธอโดนดูถูกดูแคลนอยู่เสมอ จนเริ่มโหยหาความร่ำรวยและอยากมีเงินก้อนโต หลังจากเรียนจบ high school เนื่องจากชอบช่วยเหลือคน ดอริสจึงตัดสินใจจะเป็นผู้ช่วยพยาบาลเหมือนกับแม่ จนกระทั่งในปี 1991 เธอก็ได้รับใบอนุญาตและเริ่มต้นเส้นทางสายนี้ คำว่าผู้ช่วยพยาบาลก็คือ คนที่ดูแลความเป็นอยู่ของผู้ที่เคลื่อนไหวร่างกายไม่สะดวก เช่น เปลี่ยนเสื้อผ้า เข้าห้องน้ำ อาบน้ำ ซักเสื้อผ้าเป็นต้น งานทั้งหมดเหล่านี้ถือเป็นบททดสอบแรงกายและความอดทนอันยิ่งใหญ่ ซึ่งดอริสก็ทำงานดังกล่าวต่อเนื่องอยู่เกือบ 10 ปี ในระหว่างนั้นเธอก็แต่งงานมีลูก สร้างครอบครัวของตัวเอง ทว่างานที่หนักและซ้ำซากจำเจทำให้ดอริสค่อยๆหมดความอดทน ความใฝ่ฝันที่อยากจะมีเงินก้อนโต เริ่มผุดขึ้นมาในความคิดของเธออีกครั้ง ดอริสจึงเริ่มมุ่งมั่นอยากจะเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ตอนนี้เธอก็มีเงินเก็บก้อนหนึ่ง ดังนั้นจึงไม่รอช้าที่จะสานฝันการทำธุรกิจของตัวเอง ทว่าก็เหมือนกับคนอื่นๆที่อยากรวย แต่ไม่มีประสบการณ์ สิ่งที่รออยู่คือความจริงอันโหดร้าย ดอริสจ่ายเงินค่าแฟรนไชส์ก้อนโต เพื่อเปิดร้านขายโทรศัพท์มือถือ และหลังจากทุ่มเงินหลายหมื่นดอลลาร์ไปกับการโฆษณาทางโทรทัศน์และวิทยุ ทว่ายอดขายก็มีแต่จะตกต่ำลง หลังจากนั้นเธอก็เริ่มเข้าสู่วงการขายตรงหลายๆเจ้า แต่ก็ล้มเหลวไม่เป็นท่าทุกครั้งไป ส่งผลให้ฐานะทางการเงินยิ่งย่ำแย่ลง และชีวิตก็เริ่มเข้าสู่วงจรแห่งความเลวร้าย ในปี 1999 ดอริสถูกจับเพราะขโมยของในร้าน ตำรวจจึงสั่งปรับเป็นเงิน 480 ดอลลาร์ เธอก็เขียนเช็คให้แทนค่าปรับ แต่เนื่องจากเงินในบัญชีไม่พอ เช็คจึงเด้ง ไม่นานเธอก็ถูกลงโทษอีกครั้งในข้อหาปลอมเช็ค ในปี 2000 เนื่องจากดอริสขาดส่งค่างวดผ่อนรถ ทางธนาคารจึงแจ้งว่าจะเข้ามายึดรถในอีกไม่ช้า เธอจึงทะเลาะใหญ่โตกับเจ้าหน้าที่ธนาคารผ่านทางโทรศัพท์ พร้อมทั้งบอกว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อขัดขวางไม่ให้ยึดรถคันนี้ เดิมทีคิดว่าเธอแค่พูดด้วยอารมณ์ ใครจะไปคิดว่า1 สัปดาห์ต่อมา คนขับใจดีผู้หนึ่งจะพบดอริสถูกมัดมือและเท้าอยู่ในคูน้ำข้างทาง เธอร้องห่มร้องไห้ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยโคลน บอกกับตำรวจที่เดินทางมาถึงว่า ตนเองถูกแก๊งขโมยรถเล่นงาน ไม่เพียงถูกจี้ทรัพย์สินและรถไปเท่านั้น แต่เธอยังถูกล่วงละเมิดอีกด้วย เป็นอะไรที่น่าสังเวชอย่างมาก แต่โชคดีที่สุดท้ายแล้วคนเหล่านั้นไม่ได้ทำอันตรายจนถึงชีวิต เพียงแต่พาเธอมาโยนทิ้งไว้ข้างทางเท่านั้น เมื่อเจอกับคดีร้ายแรงอย่างนี้ ตำรวจก็ต้องตรวจค้นครั้งใหญ่ เพื่อหาเบาะแสที่เกี่ยวข้อง จนกระทั่งสามารถจับกุมคนร้ายได้ภายในระยะเวลาเพียง1 สัปดาห์ นั่นก็คือตัวดอริสเอง ใช่แล้วครับ ทั้งหมดเป็นละครที่เธอแสดงตบตาทุกคนเพื่อขัดขวางไม่ให้ธนาคารมายึดรถ โดยควักเงิน 500 ดอลลาร์ ขอให้เพื่อนสนิทคนหนึ่ง ช่วยนำรถไปจอดไว้ในบ้าน จากนั้นเธอก็มัดแขนขาตัวเองตรงข้างทาง เสแสร้งว่าถูกคนดักปล้น หลังจากทราบข่าวว่าตำรวจกำลังตามหารถคันที่หายไป เพื่อนของดอริสก็รู้สึกหวาดกลัว จึงเป็นฝ่ายติดต่อไปหาเจ้าหน้าที่ และบอกเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟัง จากนั้นดอริสก็ถูกจับกุมอย่างไม่ต้องสงสัย ก่อนจะถูกฟ้องในข้อหาแจ้งความเท็จ และฉ้อโกงประกัน หลังจากจ่ายเงินค่าปรับก้อนโต เธอก็ถูกตัดสินให้รอลงอาญาเป็นเวลา1 ปี แม้จะสามารถรอดโทษจำคุกมาได้ แต่ชีวิตแต่งงานของเธอก็ต้องพังทลายลง ทว่าแม้ธุรกิจที่ทำจะล้มเหลว บ้านแตกสาแหรกขาด และถูกคาดโทษทางกฎหมาย แต่ก็ไม่ได้ทำให้ดอริสละทิ้งความใฝ่ฝันที่อยากจะร่ำรวย ตรงกันข้าม เธอกลับมีประสบการณ์มากขึ้น เพียงแต่สิ่งที่ได้เรียนรู้ ดันเป็นไปในทิศทางที่บิดเบี้ยว หลังจากจ่ายค่าเล่าเรียนแสนแพงให้กับความจริงที่เกิดขึ้น ดอริสก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จากผู้หญิงใสซื่อกลายเป็นพวกต้มตุ๋นหน้าด้านไร้ยางอาย เนื่องจากมีประสบการณ์การขายตรงทำให้เธอรู้เคล็ดลับวิธีพูดหว่านล้อมคน ซึ่งกลายเป็นต้นทุนในการทำเงินก้อนโตให้เธอในภายหลัง ตั้งแต่ปี 2004 เป็นต้นมา ดอริสก็เริ่มย้อมผมตัวเองเป็นสีบลอนด์สวมชุดสูทเต็มตัว เปิดบริษัทนายหน้าหาผู้ช่วยพยาบาลขึ้น อาศัยความสามารถในการพูดและการจัดฉากของเธอทำให้กิจการของบริษัทดีวันดีคืน คาดว่าเธอมีรายได้เกือบ 200,000 ดอลลาร์ต่อปี หรือประมาณ 7,210,000 บาท ทว่าดอริสในตอนนี้กลับไม่พอใจผลตอบแทนจากธุรกิจสีขาวแค่นี้อีกแล้ว เธออาศัยบริษัทดังกล่าว สร้างภาพลักษณ์การเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ จนมีคนหลงเชื่อเข้ามาลงทุนด้วยไม่น้อย และเริ่มรับบทบาทเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน เพื่อช่วยจัดการทรัพย์สินให้พวกเขา ทว่าวิธีการที่เธอใช้กลับเป็นการขโมยโยกย้ายเงินเหล่านั้นมาเข้าบัญชีของตัวเองทำให้ภายในระยะเวลาเพียงไม่กี่ปี เธอจึงถูกฟ้องคดีแพ่งไปแล้วหลายสิบครั้ง แต่ทุกครั้งเธอก็จะใช้กับดักและช่องโหว่ที่วางไว้ในสัญญาที่ทำไว้ล่วงหน้าหนีความผิดมาได้ เหตุการณ์ดำเนินไปจนถึงปี 2009 ดอริสก็สามารถทำเงินได้ไม่น้อย เธอเริ่มวางแผนอยากจะเขียนหนังสือเพื่อเชิดชูความสำเร็จที่มี แต่จะเล่าเฉพาะเรื่องราวของตัวเองทั้งเล่มก็ดูเหมือนจะขี้โม้ไปหน่อย ดังนั้นเธอจึงเริ่มหาข้อมูลว่า รอบตัวตอนนี้มีใครที่เพิ่งจะได้ดิบได้ดี พอจะมีเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจได้บ้าง เพื่อจะได้มาช่วยกันเขียนหนังสือ รวมเป็นคอลเลกชันเดียวกัน เมื่อลองหาไปหามาก็ไปรู้เรื่องราวของอับราฮัมที่เพิ่งถูกลอตเตอรี่เข้า หลังจากรู้ว่าเขาการศึกษาไม่สูง แต่บุญหล่นทับได้เงินก้อนโตมาไว้ในมือ แววตาของดอริสก็เปล่งประกายไปด้วยไฟแห่งความโลภราวกับได้พบเป้าหมายที่ใฝ่ฝันในที่สุด แต่น่าเสียดายที่เมื่อเธอรู้จักกับอับราฮัมแล้ว จึงพบว่าเงินรางวัลก้อนโตของเขาถูกเพื่อนและครอบครัวมาตะครุบไปเกือบหมดแล้ว ตอนนี้ที่ตัวของอับราฮัมจึงเหลือเงินเพียง1ล้านดอลลาร์เท่านั้น แต่เงินก้อนนี้ก็ยังถือว่าไม่น้อยอยู่ดี ดังนั้นดอริสจึงได้อ้างเรื่องเขียนหนังสือเพื่อมาตีสนิทกับเขา หลังจากหว่านล้อมจนอีกฝ่ายไว้ใจ เธอก็กลายเป็นที่ปรึกษาทางการเงินของอับราฮัม ไม่เพียงช่วยตามทวงหนี้ แต่ยังอ้างว่าเพื่อความสะดวกในการลงทุน จึงให้อับราฮัมมาเปิดบริษัทร่วมกัน ภายใต้ชื่อของเธอกับเขา พร้อมทั้งบอกให้ทุ่มเงิน1ล้านดอลลาร์ที่เหลือลงไปทำให้ดอริสมีโอกาสเป็นเจ้าของเงินก้อนสุดท้ายของอับราฮัม ความจริงแล้วขณะที่ตรวจสอบประวัติของดอริสเมื่อเดือนธันวาคมปี 2009 เจ้าหน้าที่ยังพบว่าหลังจากเปิดบริษัทได้ไม่นาน เธอก็ยักยอกเงินจากบัญชีไปซื้อรถหรูให้ตัวเองถึง 3 คัน และตั้งแต่เดือนเมษายนปี 2009 เป็นต้นมา หลังจากอับราฮัมหายตัวไปได้ไม่นาน เขาก็ถูกลบชื่อออกจากการเป็นหุ้นส่วนของบริษัททำให้เงิน1ล้านดอลลาร์ดังกล่าว ตกเป็นของดอริสแต่เพียงผู้เดียว ไม่เพียงเท่านั้นคฤหาสน์มูลค่า1ล้านดอลลาร์ของอับราฮัมก็ถูกเปลี่ยนชื่อเจ้าของเป็นดอริส โดยที่ไม่มีใครรู้ และเธอก็เข้ามาอาศัยอยู่ที่นั่นจนถึงตอนนี้ ในเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่สมเหตุสมผลหลายอย่างขึ้น ตำรวจจึงอนุมานว่าเบื้องหลังน่าจะมีสิ่งที่ไม่สามารถบอกเล่าให้ใครฟังได้ ดังนั้นจึงได้ออกหมายเรียกเพื่อขอให้เธอเข้ามาแจ้งเบาะแสที่อยู่ของอับราฮัม พร้อมทั้งอธิบายเรื่องที่ต้องสงสัยว่ายักยอกทรัพย์สินของอีกฝ่ายด้วย จนถึงตอนนี้ตำรวจได้สอบสวนมาพักใหญ่แล้ว ในระหว่างสอบปากคำจึงเล่นงานเธอด้วยคำถามเฉียบแหลมมากมาย ถ้าหากเป็นคนปกติทั่วไปยอมต้องเสียท่าบ้างไม่มากก็น้อย แต่ดอริสกลับรับมือได้อย่างมหัศจรรย์ เธอเริ่มใช้เรื่องที่ตัวเองแต่งขึ้นมาเป็นข้ออ้างเพื่อเอาตัวรอด โดยบอกว่าอับราฮัมรู้สึกผิดหวังในตัวบรรดาญาติมิตรที่โลภมาก ดังนั้นจึงได้นำเงินที่เหลืออยู่ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในสถานที่ซึ่งไม่มีใครรู้จัก เพื่อพิสูจน์คำอธิบายนี้ เธอยังให้ตำรวจดูคลิปในมือถือของตัวเอง ที่อับราฮัมพูดระบายกับดอริสว่า ถ้าหากสามารถทิ้งทุกอย่างและไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ เขาอยากจะไปที่ไหน ในคลิปอับราฮัมยังพูดถึงหลายรัฐที่อยู่ห่างไกลหรือประเทศอื่นๆ แต่ตำรวจกลับรู้สึกว่าดอริสจงใจใช้คลิปนี้มาเบี่ยงเบนประเด็น ไม่สามารถยืนยันได้ว่าอับราฮัมจะทิ้งแม่ที่เขาห่วงใยและลูกชายวัย8 ขวบที่รักมากไปจริงๆ ทว่าดอริสยังคงยืนกรานเสียงแข็ง บอกว่าอับราฮัมเดินทางไปอยู่ที่อื่นแล้ว และยังบอกอีกว่าเพื่อให้เขามีเงินสดติดตัวไปมากที่สุด เธอยังใจกว้างยอมซื้อคฤหาสน์และหุ้นในบริษัทของเขาเอาไว้ ดังนั้นตนเองจึงมีสิทธิ์ครอบครองทรัพย์สินเหล่านี้อย่างชอบธรรม ในมือของดอริสยังมีเอกสารการโอนกรรมสิทธิ์ที่มีลายเซ็นของอับราฮัมอีกด้วย ส่วนสาเหตุที่ว่าทำไมเธอจึงบอกที่อยู่ของอับราฮัมกับใครหลายคนไม่ตรงกัน ดอริสก็อธิบายว่าความจริงตนเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอับราฮัมอยู่ที่ไหน แต่เพื่อช่วยซื้อเวลาทำให้เขามีชีวิตส่วนตัวได้นานที่สุด โดยไม่ต้องรับมือกับคนเหล่านี้ เธอจึงจำเป็นต้องปล่อยข่าวโคมลอยต่างๆ แต่เธอยอมรับว่าตนเองเป็นคนส่งข้อความจากมือถือของอับราฮัมเอง ซึ่งนี่ก็ได้รับการไหว้วานจากเขาด้วยเหมือนกัน เมื่อพูดถึงตอนท้าย ดอริสก็ยังหลั่งน้ำตาแห่งความน้อยอกน้อยใจ โดยบอกว่าทั้งๆที่ตนเองยอมทุ่มเทเพื่อเพื่อนถึงขนาดนี้ แต่กลับถูกสงสัยว่าเป็นคนร้าย ถือเป็นเรื่องเศร้าของชีวิต เมื่อเห็นการแสดงของเธอ ตำรวจที่สอบปากคำก็ได้แต่นิ่งอึ้ง เพราะเหตุผลเหล่านั้นมันปลอมมาก ไม่เข้ากับตรรกะแห่งความจริงเลยสักนิด คนที่มีสมองสักหน่อยคงไม่มีทางเชื่ออย่างแน่นอน ทว่าทักษะด้านนี้ของดอริสก็ทำให้เธอสามารถพูดออกมาได้อย่างหน้าตาเฉย จนแม้แต่ตัวเธอเองก็คงปักใจเชื่อไปแล้ว ทว่าด้านตำรวจในตอนนี้ยังคงไม่มีหลักฐานมากพอ จะสามารถเปิดโปงคำโกหกของเธอได้ จึงต้องยอมปล่อยดอริสกลับไป จากการสืบสวนสอบสวนภายหลัง ตำรวจก็ยังไม่พบหลักฐานยืนยัน เรื่องที่ดอริสชำระค่าใช้จ่ายให้กับอับราฮัม อีกทั้งลายเซ็นในเอกสารโอนกรรมสิทธิ์ บ้านและหุ้นบริษัทก็ล้วนเป็นของปลอม ดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงสอบปากคำเธออีกหลายต่อหลายครั้ง ทั้งๆที่มีหลักฐานมากมายก่ายกอง แต่ดอริสก็ยังแต่งเสริมเติมแต่งเรื่องโกหกของตัวเองไม่ยอมหยุด สุดท้ายแม้แต่ตำรวจก็เริ่มรู้สึกท้อแท้ จนหลุดปากด่าทอเธอเสียยกใหญ่ว่า ไม่เคยเห็นพวกต้มตุ๋นที่ไหนหน้าด้านหน้าทนแบบเธอมาก่อน ส่วนดอริสก็ยังคงยืนกรานว่าตนเองไม่ได้โกหก การที่ตำรวจสงสัยเธอล้วนเป็นเพราะอคติส่วนตัวเท่านั้น เมื่อเผชิญกับคนหน้าหนาแบบนี้ เจ้าหน้าที่ก็หมดหนทางไปพักหนึ่ง แม้ทุกคนจะรู้สึกว่าอับราฮัมอาจจะจากโลกนี้ไปแล้ว แต่ก็ยังหาร่างของเขาไม่พบ ทว่าหลังจากถูกสอบปากคำครั้งแล้วครั้งเล่า ก็ทำให้ดอริสเริ่มจิตตกอย่างเห็นได้ชัด จนกระทั่งเธอเริ่มมีข้อผิดพลาด ดังนั้นเพื่อหาทางยืนยันว่าอับราฮัมยังมีชีวิตอยู่ เธอจึงติดต่อไปหาอดีตภรรยาของเขา โดยสัญญาว่าจะให้บ้านมูลค่า 200,000 ดอลลาร์กับรถอีกคัน เพื่อแลกกับการที่อดีตภรรยาเข้าไปบอกกับตำรวจว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ ตนเองได้พบกับอับราฮัม และเขาก็ยังอยู่ดีมีสุข ทว่าอดีตภรรยาผู้นี้กลับนำเรื่องดังกล่าวมาบอกกับตำรวจ หลังจากนั้นในวันที่ 27 ธันวาคม ปี 2009 จู่ๆแม่ของอับราฮัมก็ได้รับโทรศัพท์จากผู้ชายคนหนึ่ง ที่บอกว่าตนเองเป็นอับราฮัม ซึ่งสุขสบายดีไม่ต้องเป็นห่วง ทว่าแม่ของเขากลับรู้ได้ทันทีว่าปลายสายไม่ใช่ลูกชายของตัวเอง จึงได้รีบเข้าไปแจ้งความ ตำรวจตรวจสอบประวัติการโทรจนรู้ได้อย่างรวดเร็วว่าผู้ชายคนที่โทรมาก็คือสมิธเมื่อถูกสอบปากคำเขาก็ยอมรับว่าตนเองรับเงินจากดอริสเพื่อปลอมเป็นอับราฮัมในสายโทรศัพท์จากนั้นเพื่อเป็นการลดโทษเขาก็ยอมให้ความร่วมมือกับตำรวจแต่โดยดีเพื่อเสาะหาความจริงว่าอับราฮัมอยู่ที่ไหน ในเดือนมกราคมปี 2010 เมื่อดอริสรู้สึกว่าคำโกหกของตัวเองไม่สามารถซื้อเวลาได้อีกต่อไปเธอจึงติดต่อไปหาสมิธถามว่าพอจะรู้จักใครบ้างที่กล้ามาเป็นแพะรับบาปยอมรับผิดเรื่องทำร้ายอับราฮัมเพื่อแลกกับค่าตอบแทนก้อนโตพร้อมทั้งบอกว่าหากทุกอย่างราบรื่นจะให้เงินสมิธ 50,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 1,800,000 บาทเพื่อเป็นค่าเหนื่อย เมื่อวางสายแล้วสมิธก็รีบโทรหาตำรวจทันทีหลังจากนั้นเขาก็แนะนำคนที่จะมาเป็นแพะรับบาปให้ซึ่งเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบชื่อไมค์เมื่อได้มาเจอกับดอริสไมค์บอกว่าตนเองจะยอมรับผิดแทนก็ได้แต่เพื่อให้สมจริงเขาต้องรู้ว่าอับราฮัมถูกทำร้ายด้วยอะไรและต้องรู้ว่าร่างของผู้เคราะห์ร้ายอยู่ที่ไหน ดังนั้นดอริสจึงนำอุปกรณ์ก่อเหตุมามอบให้อย่างรวดเร็วพร้อมทั้งพาไมค์ไปที่บ้านของเธอที่อยู่บริเวณชานเมืองจากนั้นก็ชี้ไปยังพื้นที่เพิ่งเทปูนใหม่และบอกว่าอับราฮัมอยู่ข้างใต้ ในตอนนี้หญิงจอมลวงโลกที่ทำร้ายคนเพื่อยักยอกทรัพย์ก็ติดกับของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไมค์จึงเข้าควบคุมตัวดอริสทันทีพร้อมทั้งรีบขอกำลังเสริมจากนั้นตำรวจที่ตามมาก็รีบขุดพื้นคอนกรีตบริเวณดังกล่าวในที่สุดก็พบร่างของอับราฮัมอยู่ในหลุมข้างใต้ นั่นเพราะในวันที่ 7 เมษายน ปี 2009 เมื่ออับราฮัมตรวจสอบบัญชีของตัวเองพบว่าเงินทั้งหมดถูกดอริสยักยอกไปแล้วจึงได้เดินทางมาเจรจากับเธอที่บ้านหลังนี้ก่อนจะถูกดอริสจู่โจมโดยไม่ทันได้ระมัดระวังตัว ตำรวจคิดว่าการลงมือครั้งนี้ไม่ได้ทำเพราะสบโอกาสแต่เธอได้วางแผนเอาไว้ล่วงหน้าพร้อมทั้งจงใจอัดคำพูดของอับราฮัมไว้ด้วยเธอไม่ได้ตั้งใจจะไว้ชีวิตอับราฮัมตั้งแต่แรกอยู่แล้ว หลังจากก่อเหตุดอริสก็โทรไปหาเจมส์อดีตสามีของตนเองบอกว่าต้องการฝังกลบขยะจึงขอให้เขามาช่วยขุดหลุมหน่อย ดังนั้นเช้าวันรุ่งขึ้นเจมส์จึงเดินทางมาขุดหลุมให้เมื่อเสร็จงานแล้วก็เดินทางกลับคืนวันเดียวกันดอริสก็โทรหาเขาอีกครั้งเพื่อขอให้ช่วยมาเทคอนกรีตพื้นตรงนี้ เนื่องจากแสงสว่างไม่มากพอดังนั้นเจมส์จึงไม่รู้เลยว่าเขากำลังฝังกลบอะไรในหลุมอยู่ จากนั้นก็เทคอนกรีตทับแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่ หลังจากตำรวจตรวจสอบครั้งแล้วครั้งเล่าก็สามารถยืนยันได้ว่าเจมส์ไม่มีส่วนรู้เห็นด้วยจริงๆดังนั้นจึงไม่ได้เอาผิดอะไรกับเขาแต่อย่างใด แต่ตลกตรงที่จนถึงตอนนี้ดอริสก็ยังไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนผิด เธอยังคงเล่นลิ้นต่อ โดยแต่งเรื่องว่าอับราฮัมไปมีส่วนร่วมกับการค้าสิ่งของผิดกฎหมาย สุดท้ายจึงถูกพวกมาเฟียกำจัด ตนเองแค่หวาดกลัวคนกลุ่มนั้นมาคิดบัญชี จึงได้พยายามกลบเกลื่อนร่องรอยทั้งหมด แน่นอนว่าทุกอย่างที่เธอพูดย่อมไม่มีหลักฐานยืนยัน ไม่นานอัยการก็ยื่นฟ้องดอริสในข้อหาทำร้ายผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ในปี 2012 การพิจารณาคดีของเธอก็เริ่มต้นขึ้น จนกลายเป็นมีมในชั้นศาล เพราะเธอได้ยินคำให้การที่ไม่เป็นผลดีกับตัวเอง ดอริสก็มักจะแสดงรอยยิ้มเย็นชา ตีหน้าเศร้า โกรธแค้น และเย้ยหยันออกมา ผู้พิพากษาได้เตือนเธอเรื่องนี้อยู่หลายครั้ง ว่าอย่าใช้สีหน้ามาโน้มน้าวคณะลูกขุน ทว่าการจะให้นักแสดงตัวแม่อย่างดอริสควบคุมการแสดงสีหน้าก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ดังนั้นสุดท้ายแล้ว ผู้พิพากษาจึงสั่งให้เธอสวมหูฟังเอาไว้ และอนุญาตให้ฟังได้แค่คำซักถามที่มีต่อเธอเท่านั้น สุดท้ายดอริสก็ถูกตัดสินว่ามีความผิดจริง ฐานทำร้ายผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ต้องรับโทษจำคุกตลอดชีวิต ไม่มีสิทธิ์ได้รับทัณฑ์บน หลังจากเข้าไปอยู่ในเรือนจำ เธอยังคงร้องหาความอยุติธรรมอย่างต่อเนื่อง โดยบอกว่าตนเองเป็นผู้บริสุทธิ์ มีครั้งหนึ่งเมื่อไปให้สัมภาษณ์กับสื่อ เธอนำสมุดบันทึกเล่มหนึ่งออกมา และบอกว่ามีพยานเขียนจดหมายมาหา เพื่อยืนยันเรื่องที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าอับราฮัมถูกคนอื่นทำร้าย เมื่อนักข่าวตอบกลับอย่างเฉียบแหลมว่าทำไมบันทึกที่อ้างเรื่องจดหมายของพยาน จึงดูเหมือนดอริสเป็นคนเขียนขึ้นเองมากกว่า สีหน้าของเธอก็แข็งทื่อขึ้นมาทันทีท่าทางประหลาดใจและตกตะลึงแบบนั้น ราวกับเธอเชื่อไปแล้วจริงๆว่า ตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ ผมรู้สึกว่านี่เป็นจุดที่น่าขำและน่ากลัวมากที่สุด ความร่ำรวยเพียงแค่ชั่วข้ามคืน เดิมควรถือเป็นเรื่องดี ทว่าเพราะธรรมชาติของมนุษย์ที่สลับซับซ้อน เงิน 30 ล้านดอลลาร์จึงไม่เพียงทำให้อับราฮัมได้เห็นถึงความน่ารังเกียจของคน แต่ยังเป็นสิ่งที่มาพรากชีวิตของเขาไปอีกด้วย สำหรับครอบครัวของอับราฮัมแล้ว สิ่งที่เสียใจมากที่สุดก็คือ การไม่ได้ดูแลเขาให้ดี เพราะเห็นว่าสิ่งที่เขาให้ถือเป็นเรื่องปกติ ความรู้เป็นทรัพย์อันประเสริฐ สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ แต่ก็ควรสร้างความร่ำรวยด้วยสองมือของตัวเอง ไม่ใช่ไปหลอกลวงหรือโกงคนอื่นมา ความฉลาดแกมโกงของดอริสทำลายชีวิตของเธอเอง และเพราะความโลภสุดท้ายเธอก็ต้องก้มหน้ายอมรับผลที่ตามมา แต่ก็ยังไม่สามารถแลกกับชีวิตของอับราฮัมได้ ไม่มีอะไรได้มาฟรี เพราะทุกอย่างล้วนมีราคาที่ต้องจ่าย เอาล่ะครับ เรื่องราวทั้งหมดของเราในวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับกำลังใจและการสนับสนุนจากทุกคนเสมอมา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ